สวัสดีครับ ผมนิก NKinJapan ครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปจับฉลาก ICHIBANKUJI กันดีกว่านะครับ ซึ่งฉลากในวันนี้นะครับจะมาจากเรื่อง One Piece นะครับ กับ line up ที่มีชื่อว่า Beyond the Level ครับ ฉลากล็อตนี้นะครับบอกเลยว่ามีฟิกเกอร์ที่น่าสนใจหลายอย่างนะครับ รวมถึงรางวัลใหญ่อื่นๆด้วยครับ แล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่มีฟิกเกอร์ของลูฟี่ร่าง Nika ออกมาด้วยครับ และจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ฉลาก1ล็อตนะครับจะมีทั้งหมด 80 ใบครับ ราคาใบละ 790 เยนครับ เรามาเริ่มกันที่รางวัลใหญ่กันก่อนดีกว่านะครับ รางวัล A ครับเป็นฟิกเกอร์ของลูฟี่เกียร์5นะครับร่าง Nika ครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 รางวัลครับ ต่อมาครับรางวัล B ครับเป็นฟิกเกอร์ของลอครับใน 1ล็อตก็จะมีทั้งหมด 2 รางวัลครับ รางวัล C นะครับฟิกเกอร์ของคิดครับใน 1ล็อตก็จะมีทั้งหมด 2 รางวัลเหมือนกันครับ ต่อมานะครับรางวัล D ครับเป็น acrylic light นะครับก็จะเป็น stand อะคริลิกที่สามารถเปิดไฟได้ครับ1ล็อตก็จะมีแค่ 1 รางวัลเท่านั้นเองครับ ต่อมานะครับรางวัล E ครับเป็นชามข้าวที่มีรูปทรงเป็นเกาะของโอนิกาชิมะนะครับรางวัลนี้ก็จะมีทั้งหมด 2 รางวัลครับแล้วนี่ก็คือรางวัลใหญ่ทั้งหมดมีถึง 10 รางวัลด้วยกันครับต่อมามาดูรางวัลเล็กๆกันบ้างดีกว่านะครับรางวัล F นะครับเป็นรางวัลผ้าเช็ดตัวครับใน 1ล็อตจะมีทั้งหมด 23 รางวัลครับต่อมารางวัล G นะครับจะเป็นสติกเกอร์นะครับใน1ล็อตเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 23 รางวัลครับ แล้วก็รางวัล H นะครับเป็นพวงกุญแจยางครับใน1ล็อตจะมีทั้งหมด 24 รางวัลครับแล้วก็เช่นเคยครับรางวัล last one ในครั้งนี้ก็จะเป็นฟิกเกอร์ของลูฟี่ร่าง Nika นะครับแต่ก็จะมีรูปทรงที่ต่างออกไปนะครับแล้วสีก็จะเป็นออก metallic ด้วยครับคนที่จับฉลากใบสุดท้ายก็จะได้รางวัลนี้ไปครับแล้วนี่ก็คือข้อมูลฉลากทั้งหมด 80 ใบในวันนี้ครับทุกคนอยากจะได้รางวัลไหนกันบ้างนะครับผมเนี่ยครับอยากจะได้ฟิกเกอร์ของลูฟี่รางวัล A มากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยคิดว่ากะจะจับจนกว่าจะได้ฟิกเกอร์รางวัล A ครับแต่ถ้าเกิดได้ฟิกเกอร์ของคิดหรือว่าลอมาเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะครับของใครก็ได้ครับดีหมดเลยครับรางวัลใหญ่รอบนี้ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเรารีบไปจับฉลากกันดีกว่าครับ
ตอนนี้ที่ช่องของผมมีระบบ Super Thanks แล้วก็ระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะให้กำลังใจหรือว่าสนับสนุนช่องของผมนะครับก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ที่รายละเอียดใต้คลิปเลยครับ
ワンピースの一番くじ。はい、10回でお願いします。はい。
お疲れ様です。
はい、お願いします。
はい。そう。
お願いします。はい、これは3つですね。
はい。3つと、
はい。
はい、こちらのタオルが
3つ。1。はい。
こちらですね。
ありがとうございます。
はい、ありがとうございます。
กลับมาแล้วครับทุกคนเป็นยังไงบ้างครับกับการจับฉลากแค่ 10 ครั้งของผมในวันนี้ครับไม่น่าเชื่อเลยครับว่าผมจะได้ figure มาถึง 2 ตัวนะครับนั่นก็คือรางวัล A ของลูฟี่แล้วก็รางวัล B ของลอครับตอนแรกที่ได้รางวัล B มานี่ก็คือดีใจมากๆแล้วนะครับแล้วไม่น่าเชื่อว่าครึ่งหลังจะได้รางวัล A ลูฟี่มาครับสรุปวันนี้นะครับผมก็จับฉลากไปแค่ 10 ครั้งเท่านั้นเองครับบอกเลยว่าคุ้มแล้วก็ดีใจมากๆเลยครับวันนี้ผมได้รางวัลมาเยอะเลยนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าผมได้อะไรมาบ้างแล้ว figure ทั้ง2ตัวนี้จะมีความสวยงามขนาดไหนไปแกะกันดีกว่าครับ เรามาเริ่มกันที่รางวัล H กันดีกว่านะครับนั่นก็คือพวงกุญแจยางครับผมเลือกมาทั้งหมด3ลายตามนี้เลยครับ อันนี้ลายที่1ครับ ลายที่2ครับ แล้วก็ลายที่3ครับอันนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับเพราะว่าน่ารักดีครับ ต่อมาครับรางวัล G ครับเป็นเซตสติกเกอร์นะครับผมได้มาทั้งหมด2รางวัลครับเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่าครับ อันนี้จะเป็นอันแรกนะครับเป็นเซตของลูฟี่นิกะครับ โอ้ยเขามีหลายอันอยู่เหมือนกันนะครับ น่าจะเอาไปแปะของได้หลายอย่างครับโอ้อันนี้สวยจังครับ อันนี้ตลกดีนะครับ นี่ครับ แล้วก็อันสุดท้ายเป็นอันนี้ครับ ต่อมานะครับเซตที่2ครับน่าจะเป็นเซตของมุกิวาระอิจิมินะครับ นี่ครับก็จะมีสมาชิกของโจรสลัดของลูฟี่นะครับ นี่ครับมาครบทุกตัวละครเลยครับโอ้ชอปเปอร์น่ารักมากเลยครับ ก็จะเป็นบรูคกับแฟรงกี้นะครับ แล้วก็เป็นธงครับ นี่ครับเซตที่2ครับ ต่อมาครับรางวัล F ครับเป็นรางวัลผ้าเช็ดตัวนะครับผมได้มา3รางวัลแล้วก็เลือกลายมา3ลายนี้เลยครับตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้เห็นลายนะครับเพราะว่ารีบเลือกมาครับเพิ่งรู้ว่ามันเป็นลายเดียวกันแต่เป็นคนละสีนะครับ2อันนี้ นี่ครับลายแรกครับก็จะมีทั้งลอคิดนะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นลูฟี่ครับสีออกฟ้าๆเขียวๆครับ อันที่2ก็จะเป็นลายเดียวกันนะครับแต่สีออกส้มๆแดงๆครับ แล้วก็ลายสุดท้ายนะครับเป็น Gear Fourth นะครับบาวโดแมนนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับด้านหลังก็จะเป็นโดฟลามิงโกนะครับกับลูฟี่ครับ ต่อมานะครับรางวัล B ครับรางวัล figure ของลอครับกล่องใหญ่มากๆเลยนะครับแต่ว่าน้ำหนักเบาครับเหมือนกับว่า figure ข้างในอาจจะตัวไม่ได้ใหญ่นะครับกล่องข้างนอกก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับสวยมากๆเลยครับไปแกะดูข้างในกันดีกว่าครับ แกะออกมาแล้วข้างในก็จะมี4ส่วนตามนี้แหละครับตัวที่เป็น figure จะเป็นแบบเต็มตัวนะครับส่วนที่เป็นฐานครับขาตั้งนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นดาบครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดใกล้ๆกันดีกว่านะครับ แล้วมาเริ่มกันที่ตัวดาบกันดีกว่านะครับดาบก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับบางๆนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์สีฟ้าตรงปลายดาบครับอันนี้ดึงออกไม่ได้นะครับ มันติดมาเลยครับ นี่ครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้หนักมากครับเบาๆนะครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็นส่วนของดาบครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของ figure กันบ้างดีกว่านะครับหน้าของลอเนี่ยครับทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่า figure ตัวไม่ใหญ่มากครับ figure ของ One Piece ก็อย่างเงี้ยครับสเกลจะดูเล็กๆไปหน่อยครับ แล้วก็ หมวกก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับแต่ว่ารายละเอียดผมคิดว่าเขาทำออกมาได้ดีนะครับ ทีนี้ครับด้านหลังครับก็จะเป็นเสื้อคลุมสีน้ำเงินนะครับอันใหญ่ทีเดียวครับ ก็จะพลิ้วแบบนี้นะครับมาทางด้านซ้ายเลยครับแล้วก็ส่วนที่เป็นเสื้อนะครับก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตสีออกเหลืองๆนะครับ ทุกคนดูรายละเอียดของรอยสักนะครับผมคิดว่าเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยสักที่หน้าอกนะครับ ตามแขนครับแล้วก็ตาม นิ้วมือนะครับ ทำรายละเอียดออกมาได้ดีมากๆนะครับเหมือนในอนิเมะเลยครับทั้งสองข้างเลยครับนี่ครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นส่วนของกางเกงนะครับ แล้วก็รองเท้าครับ สวยมากๆเลยนะครับรายละเอียดทำออกมาได้ดีใช้ได้เลยครับ เนี่ยครับดูโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองเอาดาบมาเสียบเราไปตั้งกับฐานกันดูดีกว่าครับ นี่ครับทุกคนพอเราเอามาต่อกับดาบแล้วครับบอกเลยว่าเท่มากๆนะครับ ดูแบบว่าทำรายละเอียด detail ทุกอย่างออกมาได้ดีจริงๆเลยครับ แล้วพอฟิกเกอร์อยู่ในท่าที่กำลังต่อสู้แล้วลอยตัวอยู่บนอากาศแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะดูมุมไหนก็เท่ครับ มุมนี้นะครับ มุมตรงแบบนี้หรือว่ามุมข้างแบบนี้ก็เท่เหมือนกันครับ เดี๋ยวเรามาหมุนดูรอบหนึ่งดีกว่านะครับ ว่าฟิกเกอร์แบบเต็มตัวแล้วจะมีลักษณะประมาณไหนครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมหมุนให้ดูรอบหนึ่งนะครับ พอมาต่อกับฐานแล้วฟิกเกอร์ก็จะลอยค่อนข้างสูงเลยครับ ข้อดีนะครับมันก็ดูแบบว่าออกท่าทางนะครับกำลังต่อสู้ซึ่งผมก็ชอบ pose มากๆนะครับ แต่ข้อเสียครับ เวลาเราตั้งในระนาบเดียวกันเนี่ยนะครับ มันจะมองไม่เห็นหน้าของลอเนี่ยสิครับ เนี่ยครับเราอาจจะต้องตั้งให้มันสูงกว่านี้นะครับ เพื่อที่จะได้เห็นรายละเอียดของหน้าลอครับ แล้วนี่ก็คือฟิกเกอร์รางวัล B ของลอครับ ความสูงของฟิกเกอร์นะครับจนถึงชายเสื้อด้านบนจะอยู่ราวๆประมาณ 23 เซนติเมตรครับ ต่อมาครับเรามาดูรางวัล A กันดีกว่านะครับฟิกเกอร์ของลูฟี่ Nika ครับ กล่องภายนอกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในกันดีกว่าครับ แกะออกมาแล้วครับทุกคนด้านในก็จะมีทั้งหมด 3 ชิ้นส่วนนะครับ ส่วนที่เป็นฟิกเกอร์แบบเต็มตัวแล้วก็ฐานแล้วก็ที่ตั้งครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดฟิกเกอร์ใกล้ๆกันดีกว่าครับ นี่ครับทุกคนรายละเอียดของฟิกเกอร์ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับลูฟี่ทำหน้าได้กวนแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะครับ กับร่าง Nika ร่างนี้ครับ ส่วนที่เป็นผมกับคิ้วนะครับ ก็จะเป็นควันขาวขึ้นมาแบบนี้เลยครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ควันอยู่รอบๆคอแบบนี้เลยครับ สีออกมุกๆหน่อยนะครับ ตรงนี้เหมือนจะเลอะนิดนึงครับ ไม่เป็นไรครับ นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ ก็จะมีหมวกของลูฟี่นะครับ ห้อยคออยู่ครับ สวยมากๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นส่วนของเสื้อนะครับ เสื้อก็จะเป็นสีขาวครับ แล้วก็มีรอยแผลเป็นอยู่ที่หน้าอกนะครับ ส่วนที่เป็นกล้ามก็ทำออกมาได้ชัดเจนดีนะครับ แล้วก็มีผ้าสีม่วงครับ คาดอยู่ที่เอวครับ แล้วก็เป็นกางเกงสีออกเทาๆมุกๆนะครับ เป็นขาสั้นครับ แล้วตัวเนี่ยก็ดูแบบว่ายืดหยุ่นนะครับ ผิดรูปผิดร่างเลยครับ กับรองเท้าแตะนะครับ นิ้วนี่ก็เกร็งมากๆเลยนะครับ รองเท้าแตะเหมือนจะหลุดแหล่ไม่หลุดแหล่เลยครับ นี่ก็จะเป็นด้านล่างของรองเท้านะครับ สวยมากๆเลยนะครับ กับลูฟี่ตัวนี้ครับ กับหน้าตาที่ดูกวนๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ ท่าทางนะครับที่ดูยืดหยุ่นเป็นเหมือนกับมนุษย์ยางเลยครับ แล้วนี่ก็เป็นฟิกเกอร์ตัวแรกของลูฟี่ร่าง Nika ด้วยครับ เดี๋ยวเราลองไปต่อกับฐานกันดูดีกว่านะครับ พอต่อกับฐานเสร็จแล้วก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมหมุนให้ดูรอบนึงครับ ฟิกเกอร์นี้ค่อนข้างที่จะลอยสูงขึ้นมาจากฐานพอสมควรเลยนะครับ นี่ครับ เวลาเก็บก็น่าจะดีนะครับ ไม่ต้องใช้ตัวรองครับ เพราะว่าฟิกเกอร์เนี่ยสูงมากๆอยู่แล้วครับ ก็ไปตั้งไว้ด้านหลังได้เลยครับ แล้วนี่ก็คือฟิกเกอร์ของลูฟี่ Nika รางวัล A ครับ ความสูงของฟิกเกอร์จนถึงด้านบนสุดนะครับ จะอยู่ที่ราวๆประมาณ 24 เซนติเมตรครับ และนี่ก็คือฟิกเกอร์ทั้งหมด 2 ตัวที่ผมได้มาจากการจับฉลากทั้งหมด 10 ครั้งในวันนี้ครับ ทุกคนมีความเห็นยังไงกันบ้างก็ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมด้านล่างได้เลยครับ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยชอบมากๆเลยนะครับ เพราะว่าได้ฟิกเกอร์ที่อยากได้มาถึง 2 ตัวจากการจับฉลากแค่ 10 ครั้งเท่านั้นเองครับ บอกเลยว่าวันนี้คุ้มสุดๆเลยครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชอบดูผมจับฉลาก ICHIBANKUJI นะครับ รีวิวฟิกเกอร์ สุ่มการ์ดวันพีซหรือว่ารีวิวของอนิเมะต่างๆเนี่ยก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะครับ แล้วผมก็จะลงคลิปแบบนี้ให้ดูอีกเรื่อยๆเลยครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย